สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง Koh NSD วันนี้นะครับเราก็เก็บบรรยากาศคู่ไทยกับญี่ปุ่นมาฝากนะครับซึ่งก็เป็นคู่ที่ชื่นชอบเป็นพิเศษโดยเฉพาะทีมญี่ปุ่นนะครับวันนี้แอดก็ไปที่สนามเพื่อที่จะไปชมคู่นี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ในช่วงนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นสาวญี่ปุ่นนะครับมาก่อนแล้วก็ไปสนามตอนช่วงเวลาประมาณทุ่มนะครับญี่ปุ่นก็เดินทางมาถึงสนามแล้วก็เจอกันอยู่ก่อนเข้านะครับนี่ก็เป็นผู้เล่นญี่ปุ่นกำลังทยอยลงมานะครับมายูนะครับ ฮายาชินะครับยามาดะ ตัวจริงน่ารักนะครับตัวจริงน่ารักเซกินะครับ โอ้เห็นแล้วก็ประทับใจชื่นใจนะครับก็คิดว่าคนที่รักวอลเลย์บอลก็คงอยากจะเห็นภาพ บรรยากาศที่ อยู่ใกล้แบบนี้นะครับจะบอกว่าโคกะแบบสวยแล้วก็ ดีมากๆนะครับโคกะตัวจริง แล้วก็แฟนๆก็เรียกนากาโอกะนะครับหมายเลขหนึ่งด้วย แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เห็นแล้ว ชื่นชอบมากๆนะครับ ญี่ปุ่นมาก่อนไทยนะครับเมื่อวาน ก็เดินทางมาถึงสนามก่อน แล้วก็เข้าไปในสนาม ส่วนแอดก็รอเก็บภาพบรรยากาศสาวไทยของเราต่อนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ ดูจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยยิ้มนะครับเคร่งขรึมอยู่นิดนึงนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ เข้ามาในสนามนะครับ แอดจะนั่งอยู่ด้านข้างในสุดนะครับด้านหน้าด้านข้างสนามก็กำลังเดินวนไปที่ตำแหน่งที่ตัวเองอยู่นะครับ บรรยากาศข้างในโหสนุกนะครับคึกคืนแล้วก็ทุกตำแหน่งทุกจุดนะครับข้างบนที่อยู่ตอนนี้ก็มองเห็นนักกีฬาได้ชัดเจนเห็นเกมได้แบบชัดมากๆนะครับ เดินวนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปอยู่จุดของตัวเอง แล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับจริงๆมีเสียงเพลงแสงสีเต็มไปหมดนะครับก็ต้องขอปิดไว้เพราะว่ามันเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับอาจจะ ลงไปในคลิปนี้ไม่ได้ที่เห็นก็คือญี่ปุ่นนะครับซ้อมก่อน แล้วก็ Exclusive มากๆนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ ภาพที่เห็นนะครับก็อยู่โซนของญี่ปุ่นซึ่งก็อยู่ไกลคนละฟากของไทยนะครับก็เลยเก็บภาพญี่ปุ่นซะเยอะเลยก็ถูกใจนะครับเพราะว่าชื่นชอบทีมญี่ปุ่นมากๆ มีอิชิกาวะนะครับ มีน้องมายูอิชิกาวะที่เห็นอยู่ตอนนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสาวไทยของเรานะครับ แล้วก็อยู่ใกล้นากาโอกะมากๆนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นนะครับ เป็นทีมที่มีระเบียบวินัยสูงมากๆ รอยยิ้มจากการซ้อมไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น สำหรับเกมการแข่งขันไทยกับญี่ปุ่นเมื่อวานนะครับ ต้องบอกเลยว่าในภาพที่เห็นในสนามนี้น้องก็เต็มที่แล้วนะครับ แต่ลูกที่เกิดขึ้นมันเป็นลูกที่น่าเสียดายนะครับ อย่างเช่นตบแล้วไปแฉลบบล็อก หรือว่าเราบล็อกแล้วก็แฉลบออก ตรงนี้ค่อนข้างจะเสียนะครับ ซึ่งจุดเสียตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ไทยของเราเล่นไม่ได้หรืออะไรหรือเปล่า แต่จริงๆแล้ว เกมรับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ไทยของเราเต็มที่มากๆ เสียเปรียบอย่างหนึ่งของไทยเราเมื่อวานก็แค่ลูกเสิร์ฟนะครับ ลูกเสิร์ฟที่ญี่ปุ่นเขาเสิร์ฟดี แล้วก็ไทยของเราก็รับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนลูกที่เสียอีกลูกหนึ่งก็คืออย่างที่เห็นชัดก็คือ เวลาไทยเราขึ้นบล็อกหรือว่าลูกขลุกขลิกที่ญี่ปุ่นเล่นมาไทยของเรายืนจุดที่เข้าไปเล่นต่อไม่ได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แต่รูปแบบเกมทั้งหมดนะครับ ก็ดูแล้วสนุกนะครับ เป็นเกมที่ดูแล้ว ทำให้เกมการแข่งขันนั้นดูสนุก ก็บรรยากาศนะครับ การ ซ้อมวอร์มทีมทั้งไทยและญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างนานนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเลยนะครับ ไปอยู่โซนที่เห็นชัดนะครับ ต้องบอกเลยว่าเต็มอิ่มมากๆนะครับ สำหรับใครที่มาดูบรรยากาศในสนาม ก็จะมีนะคะโอกะนะครับ ที่เห็นชัดๆมุมนี้ วาดะนะครับ จาก JT ฝั่งนู้นก็เป็นสาวไทยของเรานะครับ พิมพิชยา ปิยนุชนะครับ แล้วก็มีโสรยาที่ซ้อมเซตอยู่ ก็มีบรรยากาศให้แฟนๆได้รับชมนะครับ สำหรับแฟนๆที่ไม่ได้ไปถึงสนาม ก็เก็บภาพสวยๆมาให้ดู มีพรพันธ์นะครับ ฝั่งนี้ก็มีอิชิกาวะนะครับ เมื่อวานมีนักกีฬาทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ไทยของเราเจ็บนะครับ ก็นี่เป็นโคกะนะครับ โคกะตัวจริงสวยนะครับ สวยมากๆ โคกะก็ไปซ้อมกระโดดบล็อกอยู่นะครับ เราก็เก็บภาพความน่ารักนะครับ มาให้แฟนๆได้เห็น พอเห็นญี่ปุ่นแล้วก็เห็นไทยเล่นแบบนี้โหอยากติดตามไปแบบทุกสนามเลยนะครับประทับใจ ปกติเราชื่นชอบแล้วก็เราเชียร์อยู่ที่บ้านแต่การได้ไปเชียร์ใกล้ๆแล้วก็ไปดูความ ของจริงที่อยู่หน้างานแบบนี้ยิ่งทำให้รู้สึกชื่นชอบแล้วก็รักมากขึ้นนะครับ เกมของญี่ปุ่นก็เล่นดีเกมของไทยก็เล่นดีนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไป ลูกที่ เราเสียเป็นลูกที่แบบว่า ลูกเสิร์ฟรับลูกเสิร์ฟไม่ได้หรือว่าขึ้นไปบล็อกแล้วก็ไปแฉลบบล็อกออกอะไรแบบนี้ ก็ทำให้ เสียแต้มไปตอนนี้ก็เป็นการวอร์มเสิร์ฟนะครับสาวไทยแล้วก็ญี่ปุ่น เป็นช่วงท้ายแล้วนะครับวอร์มเสิร์ฟวอร์มเสิร์ฟเสร็จก็ วอร์มตบนะครับวอร์มตบแล้วก็วอร์มเสิร์ฟต่อ ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเราต่อไปนะครับถึงแม้ว่าการแข่งขันจะจบลงแบบแพ้รวดใน สนามที่ 3 ของเรานี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับกับบราซิลก็คงจะเล่นให้สนุกก็มีโอกาสแพ้สูงเหมือนกันแต่ก็เชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาต่อไปนะครับการที่มีอยู่ในระดับโลกแล้วก็อยู่ในไม่ตกชั้นแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับ ยามาดะนะครับยามาดะเมื่อวานก็เสิร์ฟดีนะครับ เล่นดีหมายเลข34นะครับเมื่อวานเจ็บ ก็เป็นช่วงท้ายนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ทั้งสองทีมกำลังจะประกาศตัวผู้เล่น6คนแรกนะครับรวมถึงเพลงชาติไทยแล้วก็เพลงชาติญี่ปุ่น ก็ ดีนะครับเมื่อวานดีมากๆเลยนะครับที่ได้ไปดูแล้วก็เป็นตำแหน่งที่อยู่ใกล้นักกีฬามากที่สุด แอดขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับที่รับชมช่อง Koh NSD ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ รวมถึงให้กำลังใจด้วยการสมัครสมาชิกหรือว่าสนับสนุน Super Thanks แล้วก็การ เจอกันการติดตามอะไรแบบนี้ก็จะขอบคุณมากๆไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ